โอ้ย หาขวมเอ้ย โอ้ยครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้า มาหาเบิ่งหนูบ่ได้พ่อโตบ่ได้เรียนเลยครับ เก็บกระเดาไป ขะแจวปนปลาก่อนหน้าพี่น้อง พอดีใส่หม้องไว้ คือบ่ดอก หยอดงามๆเลยครับผมสะเดาตะไวครับพี่น้อง นี่ ขันพอเก็บเดียว กิ้วกันครับ เนาะพี่น้องเนาะ พูดกำลังปรุง พูดอะ บ่เป็นหยังพี่น้องเอามีบันไดครับ ขึ้นเลยวะครับพี่น้องเอ้ย ผู้ใดขึ้นมาเปิดเพลงแต่เสาเนาะบาร์เล่าแกดล่ะครับคิดว่าเนาะโอ้ ขึ้นไปเลยครับ ไปกันยามเสาครับพี่น้องกับบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผม ขึ้นกระเดาครับ ขึ้นมาสูงๆกันเลยพี่น้องเนาะ โอ้โห อยากล้างงามเลย โอ้โห บ่หัวมีกระเดาเนาะครับพี่น้องนี่ โอ้ย ขวมเอ้ย เอาแต่เช้าเลย พี่น้องเอ้ย โอ้ ดีนะมันต่ำ โอ้ มาเด้อขวัญเอ้ย โอ้ เบิกฤกษ์ศักราชแต่เช้าเลย โอ้ เจ็บขาหย่อนอยู่พี่น้อง โอ้ ตาย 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 ครับ เอาไหม ฟุบ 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 โอ้ย ไผละมันพี่น้อง นี่ เอ้อ อุ้ย โอ้ย ยังหวาดเสียวอยู่ โอ้ย ฮอยเด็ดไปหลายแล้วตัวนี้ เฮาหูหลัง <laughs> ขนาดของเจ้าของ หูหลังเขาพี่น้องเอ้ย มาเด้อ กะเดานี่แจ่วป่นอิหยังล่ะพี่น้อง จังสิแซ่บครับ เป็นกะเดาทวายครับผม แต่มันดันมาออกพร้อมเขาพี่น้องเอ้ย ต้นมันก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ มันก็หวาดเสียวอยู่ได้พี่น้องเอ้ย แม่นบ่มันนี่ ยอดสะเดา อุ้ย ฮอยเด็ดงา มั่วแล้วพี่น้องเอ้ย ชูวับชู โอ้ ป่นปลาทูนี่เข้าท่าเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย ได้ทุกป่นแล้วผมว่า เด็ดมันกับปงไหมครับ เดามื้อนี้กินสดๆก็ได้ครับผม จะลวกจักหน่อยหนึ่งก็ดี โอ้มันง่ายไปเลยครับพี่น้องกับต้นไม้นี่ ตก ขาพลิกขาแพงหย่อนเลยนะครับ บางคนก็ขาหักครับ หยอดหน่อยๆแล้วมันแซ่บ ว้าย ต้องเจอซ้อนี่ครับ นี่ โซนะ ไม่ใช่เจ๊ เออ นี่ เอาไป โอ้ หากิน กับธรรมชาตินี่มันโอเคตัวพี่น้อง ความสุขหลายครับผม ได้กิน ปลอดสารนี่ซ้ำ คักบ่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บสะเดาครับ กำหนึ่งนี่ผมเคยไปซื้อนี่ กำบ่ใหญ่ดอก ฮู้บ่ครับพี่น้อง กำจักบาท ขันกะเดาออกก่อนบ้านก่อนเมืองเขานี่ กำละทำไม เอาแค่นี้ก่อนละมั้ง พอกิน ให้ผู้อื่นเขามาเก็บมันไหม ทั้งจอบแนมอยู่นะพี่น้องเนาะ มันต้องเอาไม้มาหมิ่นเอา มันลั่นครับ บางสิ่งบางอย่างครับผม บ่จำเป็นต้องขายก็ได้พี่น้องขายก็ได้ ขยายพันธุ์ไปได้10 กว่าต้นแล้วครับ ก็รอประมาณ นี่แหละครับผมปีกว่าๆบ่ถึงปีนะพี่น้อง ต้นนี้เอามาประมาณ จักเดือนหรอกมันได้กิน ได้ผลผลิต ตกกะเดา พอได้แจ่วป่นปลาทูหย่อนอยู่ตัวนี้ ห้อยเขามาจัดการก่อนละ เพิ่ง มันเป็นดอกครับพี่น้อง คุณอะ เอาหอดป่ะ สำนึกพ่อละ ให้มันออกเม็ดนะ พอได้มาเก็บไปเพาะไปขยายพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่า เอาแค่พออยู่พอกิน อย่าหลายครับ แจ่วป่นปลาทูป่นกบ ป่นปลา ได้หมดเนาะพี่น้องเนาะ ลวก นี่ ยอดแล้ว เอาไปแจ่วเลยครับเด้อ ถูปูท่านครับ ยืนกองเปียกน้ำครับผม เอาพี่น้องเอา เป็นสะเดาทวายครับผม สดๆจากสวนครับ เดี๋ยวป้าน้องก็จะพาไปจับปลาแล้วครับ ขี่ตะเวนก็ขึ้นแล้วครับผม แต่ละมือแต่ละเวนนี่มัน อันนี้เร็วดีเลยพี่น้อง มันคำเร็วแล้วมันก็แจ้งเร็วครับผม บอกว่าถือครับ เวลาเรา เฮ็ดงานแบบให้เต็มที่ มันเหล่าคำเร็วเร็ว ผมละงึดหลาย หน้าหนาวคือว่าพ่อพี่น้องบ่ว่าแต่หน้าหนาวหน้าใดเนาะครับเนาะ เอาครับพี่น้องเอา สู้ๆกันไปครับพี่น้อง อันใดหากินได้เฮาก็หากินไปครับผม อยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ตังครับผมเอารับพรกันด้วยครับเอารับพรกันเช้านี่ครับผมอยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืน ร่างกายแข็งแรง เจ็บอย่าได้ไข้ ไข้อย่าได้ป่วย ขอให้มีความสุข เงินทองไหลมาเทมา สาธุ สาธุ ทุกผู้ทุกท่าน จะได้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ